ท่านสาธนพุชนบริษัททั้งหลายการเริ่มเรื่องในตอนที่เข้าเรื่องหนังสือตอนที่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมันเลยคุยกันไม่ค่อยจะมันนักเพราะเป็นสารบาลได้ความจริงนังสือเรื่องนี้เขียนเองแต่ไม่ได้อ่าน พอมาอ่านเขาแล้วก็ชักงงๆเหมือนกันว่าเขียนอะไรเป็นบ้างแต่ก็ขอยืนยันว่าเรื่องที่เขียนเป็นเรื่องจริงทั้งหมดตอนนี้ก็มาคุยกันตอนตายครั้งที่หนึ่งการตายครั้งที่หนึ่งนี่ว่ากันตามนางสีนะตอนนั่นกำลังป่วยมากป่ว <c oughs> ยมากนี่เขียนอะไรไว้มันก็ไม่ทราบ ถ้าแย่ถามว่าเอาเรื่องในต,ตายย้อนเข้ามาไล่เล่าทําไมเพราะว่าเวลานี้มันใ,นใกล้จะตายขั้งที่ห้าเข้ามาแล้วเวลานี้ในกําลังสร้างที่เก็บศพสร้างกุังสําหรับเก็บศพสร้างสร้างเครื่องตั้งศพสร้างเตาสําหรับเผาศพสร้างที่สําหรับพระสวดศพเตรียมตาย ไอ <c oughs> การเตรียมตายนี่ไม่ใช่หมายว่าจะไปนั่งรอชาวบ,บ้านโอนนะเดี๋ยวใครรู้ก็หลวงพ่อเจ้าค่ะหลวงพ่อขอรับขอได้โปรดอย่าเพิ่งตายเลยผมจะถวายนั่นผมจะถวายนี่ผมจะยอมปฏิบัติทุกอย่างที่หลวงพ่อต้องการมันไม่มีประโยชน์จองดูว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเป็นอัญฉริยะมนุษย์ ทรงเประเกิกว่ามนุษย์เทวดาหรืพผมทั้งหมดขันห้าของพระองค์ก็ตายในเรื่องการตายนี่จะมายับยั้งกันมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรการที่จะยับยั้งคนอื่นไม่ให้ตายเนี่ยเขอว่าไ่เถท่านยับยั้งตัวเขาตนเองได้หรือเปล่าว่าไม่ให้ตาย คนที่ไม่ต้องการตายอยากจะทราบว่าการเกิดของท่านนะ่ะท่านต้องการให้มันแก่หรือเปล่าหรือว่าท่านต้องการให้มันปล่วยหรือเปล่าท่านไม่มีใครต้องการไม่ต้องการนะทําไมยังปล่อยให้มันแก่ล่ะและ้วทําไมยังปล่อยให้มันป่วยถ้ามันแก่ได้มันป่วยได้มันก็ตายได้คําว่าแก่เนี่ยไม่ต้องอายุมาก เกิดมาได้วันก็แก่ไปวันเกิดมาสองวันก็แก่สองวันเกิดมาสิบเดือนก็แก่สิบเดือนเกิดมาหนึ่งปีก็แก่ไปหนึ่งปีร่างกายมันไม่คงที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆมันจะตายก็ช่างมันไปเลยล่ะอย่าไปห่วงอะไรกับความตายความจริงคนทุกคนเราเกิดมานี้ไม่มีใครกลัวตายที่ไม่กลัวตายในความจริงไม่ใช่ใจไม่กลัวกายมันไม่กลัวตาย เมื่อกายมันเดินก็ไปหาความตายทุกลมหายใจเข้าออกรู้กันบ้างหรือเปล่ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็แล้วไปมาเล่ากันถึงเรื่องถึงการตายตามหนังสือดีกว,ว่าการตายครั้งที่หนึ่งนี่เขียนไว้ว่าตายเมื่อเป็นเด็กอายุสิบสองปีเคยบอกกับใครๆไว้ว่าอายุสิบเจ็ดปีก่อนมันในตอนก่อนนะไม่จริงอ่ะ นั่นเป็นเรื่องของคนที่จําประวัติตัวเองไม่ได้ดูที่ไม่ละแต่ประวัติของตัวเองนีนยังจําไม่เขาจะได้จาไม่แม่นแต่เวลาตายไปแล้วคนอื่นเขียนประวัติเขาจะไปจําแม่นหรือนี่เรื่องนี้มันเป็นจริงๆเพราะะนั้นว่าเมื่อเขียนนี้ท่านแม่ที่ตายไปแล้วท่านมาบอกให้ทราบว่าการตายครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่อายุสิบเจ็ด ท่านตายเมื่ออายุทิบสองปีดูที่เวละนี่ตัวเองยังจำไม่ได้เลยเมื่อท่านแม่ท่านมาบอกเย็นนั้นก็นึกทบทวนไปนึทบทวน,นมาบอกเออจริงนะเราตายเมื่ออายุทิบสองปีตอนนั้นเรากำลังเรียนหนังสือตอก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 อยู่นะดูเหมือนว่าจะเป็นมัธยมปีที่สองยังวิ่งโฉจโอยู่นะอะไรโฉก็ไม่ทราบ เห็ว่าตายเมื่ออายุ12ท่านบอกอย่างนั้นโรคที่ทําให้ตายก็คืออหิวาตกโรคคําว่าอหิวาตะกโ,โรคนี่ครัาแปลว่าโรคที่มีลมพิษเหมือนพิษงูตามศัพท์อหิวาตกโรคในเวลานี้หมอชั้นผู้ใหญ่ก็ยังแจ้งเว่ายาที่จะรักษารโรคโรคนี้โดยตรงเนี่ยมันไม่มี าอาจารย์าถามว่าโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต,อต้องตอบว่าโรคนนี้มันเกิดเพระาะด้วยอนาจของผีเอาละพ่อเทวดาที่ผีไม่มีเทวดาไม่มีก็โจมตีต่อไปเชิญที่พระคุณเชิญแกไปดูพ่อดูแม่แกที่ตายไปแล้วที่มันเป็นผีหรือเปล่าในก่ว่าผีไม่มีเทวดาไม่มี คัดค้านคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าอย่างนี้เขาเรียกกันว่าเดรถถัจฉีรดอถ้า爷爷พูดไปทีเขายกว่าสาวกของคุณนาชีวกไอ้คุณนาชีวกมันตั้งหน้าตั้งตากโกหกชาวบ้านมันบอกว่าคนที่เกิดมาไม่ต้องทําความดีไม่ต้องทําความชั่วโลกหน้าไม่มีชาติหน้าไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีคนโลกอื่นมาโลกนี้ไม่ได้ถ้าเกิดจากโลกนี้ก็อยู่ที่โลกนี้ต่อไปเพราะอายุผ่านไปได้หกสิบแปดสิบสี่กับก็จะกลายเป็นคนคนบริสุทธิ์เองนี่นายคุณนาชีวกเขาสอนไว้อย่างนี้อันนี้พูดที่ว่าเทวดาไม่มีผีไม่มี ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นองค์ยืนยันว่าเทวดามีผีมีนรกมีเปรตมีสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานมีพรหมมีนิพพานมีแต่ว่าท่านผู้นั้นประกาศตนมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะเห็นชัดว่าเขาเป็นคนหลอกลวงชาวบ้านในเมื่อพระพุทธเจ้าว,ว่ามีแต่เขาว่าไม่มี คำว่าสาวกแปลผู้รับฟังถ้าหากว่าเธอเป็นสาวกจริงๆก็สแสดงว่าเป็นคนหูหนวกเพราะอะไรเพราะฟังไม่รู้เรื่องถ้าหูไม่หนวกตาไม่บอดก,ก็ต้องเป็นคนบ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าบ,บอกว่าผีมีเทวดามีแต่ก็บอกพระแกบอกว่าผีไม่มีเทวดาไม่มีถ้าคนดีเขาต้องพูดตามเสียงที่พระพุทธเจ้าตรัส คนบ้าเท่านั้นนะมันจะพูดตามชอบใจของมันเอามาคุยกันต่อไปโรคที่ตายือตายนอนิวาตกรโรคจำไม่ดีนะอิวาตกะโรคโครคะี่ก็มีอาการเสียดแทงโรคคืออาการเสียดแทงประเภทนี้มันมีพิษคล้ยพิษของโอูท่านว่าอย่างนั้นเป็นว่าโรคนี้ท่านแปลตามศัพท์ว่าโรคที่มีลมพิษ มันพิงโกงูนะนรศีเขาเขียนไว้เหมือนกันให้เราก็ดันแปลซะก่อนท่านบอกต่กล่าวต่อไปตานนรศีว่าก่อนตายตอนป่วยก่อนตายหนึ่งวันตอนนั้นก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลสารีอำเภอบ,บรารมาโปรดจำไม่ได้ว่าจะมาเป็นคนในตระกูลของตระกูลสังสวร ไอ้ด็กกุลสามสุวรรณเนี่ยมันแยกออกไปเยะะมันมากเป็นเป็นการใช้นามตกุลว่าสุวรรณหงบ้างสุวรรณวัฒนาบ้างสุวรรณประเสริฐบ้างอันนี้เป็นสาขาออกมาจากตะกูลสามสุวรรณนี่กล่าวว่าในตอนบ่ายฮะต,ตอนบ่ายวันก่อนที่จะตายนะเนี่ยเอออ่านตอนนี้ได้ก็มันเลกจำภาพได้นะ บรรดานักเกรงสุลาบานทั้งหลายเขาก็ไปหาห้อยโขงมาเอาห้อโขงมาพล่าเพื่อจะกินกับเหล้าเมื่อเขาทําเสร็จเขาก็ตั้งวงเหล่ากันเขา้านะเขาก็ตั้งวงเหล้าแล้วก็นั่งตั้งกง,งกันตามสบายกินเหล้าบ้างกินด้วยเ้วก็เหล้ากันไปด้วยคุยกันไปด้วย แล้วกิงกับเคยห้อยหงค้อยงพลาดด้วยแต่ว่าความจริงอาตมาเองนะ้ะไม่ได้กินกับเขาอะกินเหล้าไม่เป็นตั้งแต่เกิดมาจนทั่งถึงเวลานี้กินเหล้าไปหนึ่งกงครึ่งเฮ้ยตอนนั่นการฉลองรัฐธรรมน,นูญเดินเที่ยวมันหนาวจัดตอนเด็กเพื่อนเขาบอกกินเหล้ามันอุ่น ก,กินเข้าไปกงแรกมันบาดคอเกือบตายเพื่อนก็ส่งมาอีกเลยเอาอีกครึ่กงกงแล้วก็วางแก้วแล้วก็บอกเขาบอกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกก็ฉันไม่ทางชวนกินเหล้าต่อไปฉันไม่เห็นมันอร่อยตรงไหนนี่แม่กินแล้วมันไม่อร่อยเสียตังแกกินกันทาไมแกอยากแกกินก็กินฉันไม่กินก็แกต่อไปแต่เราก็คบกันได้ไม่เป็นไร ไพนั้นเม่เล่าเรื่องกันต่อไปว่าแต่เท่าว่ากินว่าแต่เท่าว่าไม่ได้กินเหล้านะเป็นว่าเขากินเหล้ากันแต่มาไม่ได้กินเหล้าเราก็นั่งมัมเฮ้ยคงพล้าที่อร่อยดีไอ้เจ้าเฮ้ยคงพล้าเนี่เนื้อมันอร่อยมากรู้สึกหวานหวานดีกว่าเนื้อกุ้งดีกว่าเนื้อหมูดีกันเนี้ออะไรทั้งหมด ฟังว่าดีๆแล้วจะยกขยงไปยกไปเอาไปเลี้ยงให้องมาค่าขายกันนะมันจะบาปอีตอนนั้นมันเป็นเด็กว่ารู้ว่าดีแต่ความจริงตอนนี้รู้ว่ามันไม่ดีแล้วแต่เขือนกินให้องมากๆตายแล้วตกนรกมาเป็นเปรตแปรุรกายก่อนที่จะเป็นสติฉันน่นเองก็มานั่งเกิดไปให้พ่อคงเอาฆ่าตามมาตราตัว ไม่ควา่าแมาถ้าเราฆ่าให้โคงตายตัวแล้วก็ต้องเกิดให้โคงเป็นหนึ่งชาติเขาฆ่าถ้าเราฆ่าร้อยตัวต้องเกิดมาเป็นให้โครงร้อยครั้งนี่เป็นเศษกรรมหลังจากนั้นยังต้องเป็นสัตว์ฉันอีกหลายประเภทจึงกว่าเราจะมาเกิดเป็นคนอย่าไปกินมันเลยนะคนที่เขากินเจกินผักนะเขามีกําลังดูช้างมา้าวัวควายดีมันไม่เคยกิน เนื้อหมูไม่เคยกินเนื้อไก่ไม่เคยกินของดีๆอย่างที่เราทำแต่มันมีแรงมากกว่าเรานเอเราอุป,ปาทานระเภทเนี้ยเลิกทิ้งกันซะเถอากินอย่างนั่นดีกินอย่างนี้ดีมีประโยชน์ไปดูชาวไร่ชาวนาชาวชนบทที่เขาไม่มีอะไรกินมีปลาลุนร้อยเปอร์เซ็นมีน้ำพริกดึงผักสดจากข้างๆที่นั่งเวลาทำงานเสร็จ็มากกินโดยเฉย,เฉย จะว่าตาบรรามหมก็รู้สึกเขาเกือบจะไม่มีการชำระความสะอาดอของทั้งหลายเหล่านั้นแต่เขาก็มีร่างกายแข็งแรงก็มีอายุยืนนานไม่เหมือนกับเทวดาที่มีความรู้มากๆอันหนึ่งก็ดีนี่ก็ดีนั่นก็มีโทษนี่ก็ไม่เคยสมควรกินแล้วกินอีกเห็นตายโหงไม่ตาม่ตางกันแล้วมีโรคภยัคยไข้เจ็บมากเอามาคุยกันต่อไปวันนื้ให้โคมันอร่อยมาก เขาพลาแบบขี้เมาขี้เมาเขาก็พลาแบบเมาๆกินเล้าแลจนอิ่มเต็มอัตราสิบเมื่ออิ่มแล้วก็วิ่งเล่นเด็กนี่อายุ12ปีมันก็ไม่มีอาการสแสดงอะไรบทมาท้องมันจะเสียคือเขากินกันหลายคนเขาก็ท้องไม่เสียแต่เราไม่ได้กินเหล้าเขาเหล้าน่ากลัวมันจะเป็นยาแก้ท้องเสียหนะ ถ้าได้ว่าขณะนั้นชาวบ้านกำลังตายได้วานกัเกลื่อนโอ้โหกําลังสําคัญใช่ไนหะพระท่านบอกว่าท่านพบคนตายเป็นปกติทุกวันด้วยเมื่อโรคอีวิวาเกิดขึ้นหมอที่มีกําลังอ่อนกว่าโรคเวลานี้หมอก็อยังสู้โรคอิวาไม่ได้นะ <c oughs> มันดาหมอท่านหลายฟังแล้วก็ทราบไปโดยว่าท่านเองน่ะท่านก็นยังไม่สามารถจะหายาจริงๆมาฆ่าโรคอหิวาได้เลยเป็นนว่าโรคก,ก็เลยครองตำแหน่งครองเมืองเนี่ยโรคก,ก็ชิงแชมป์เป็นนว่าโรคเข้าที่ไหนตายที่นั่นแกเข้าที่ไหน,น,น,ไหนจะน็อกเอาที่นั่นถ้าเป็นนักมวยชิงแชมป์ได้ตามสบาย ชอบใจคนไหนก็ยึดคนนั้นเอาไปตามชอบใจกลางคืนหาคนในเปนล่าเวลากลางคืนเนี่ยขอหาคนเที่ยวคันตรีกันไม่ได้หมามันหอนจูจู้จู้ท่านกันวงวลกลางคืนพอตกกลางคืนแมวหอนเสียงนี่ก็เยือกเยน็นเป็นนว่าคนรู้จักบ้านรักบ้านกันเยอะเป็นนว่าในตำบลน,นั้นและตำบลใกล้เคียงนเงียบสงัด น่มสาวที่เคยหิวรักปกติตอนเย็นไม่ยามว่างงานก็เดินไปหามาสู่กันตามปกติแต่ว่าตอนที่เท,ว,ทวดาฮิวาแกมาเนี่ย,ย,ยพ่อแช่ไมยวาพ่อแช่ไมยวาแกมานี่ให้คนคนมันก็ตายมากเข้ามาเข้าทุกวันทุกวัน พระบอกว่าหนาวเหมือนกันเฮ้พระนี่กินผีนะเจอที่ไหนเห็นคนตายบอกว่านายเข่าเบามาแล้วนี่คําว่านายเขาเบาหมายความว่าสวดแค่ทำเจ็ดจบีน,นก็มาดิกาบาสกุลได้สตังค์ลงทุนไม่มากไม่เหมือนงานประจําบ้านที่เราสวดบนเย็นไร้เลยบทสวดบนเช้าแล้เลบทนั่นเขาเรียกนายเขาหนักแต่ผีตายนี่พระเขาเรียกนายเขาเบา ถ้าพระเจดนาเข้าเบาวันวันหลายหลายรายการนี่พระก็ชักหนาวหนาวร้อนร้อนบางท่านบอกว่านั่งเล็กๆกว่าเอไอฉันเองนี่มันก็จะกลายปาเป็นนาเข้าเบาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นไม่ได้ถามว่าพระตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอคนที่บทพระน,น,นีพระจริงๆทำไมตายเออคุยกันต่อไปสมบูรณจะหาหนุ่มหาสาวที่หิวรัก ความจริงเขายังหิวรักกันอยูน่นะที่จะเดินไปมาหาสูกา่กันนะไม่เมียเงียบอยู่บ้านก็สบายคนที่เคยเที่ยวบอกว่ากลางคืนถ้าหมาไม่เหยียบรอยไม่หลับที่ตอนนี้ไม่ต้องการให้หมาเหยียบรอยไอ้หมาเหยียบจะไม่กลัวกลัวผีจะเหยียบรอยที่ทเห็นรอยกตะจายมาไปแคคว้าขวาบก็ตามทานแนละ้ตายโหงไม่เป็นเรื่องเขาไม่ไปกันเป็นนั้นว่ากลางคืนเงียบ รู้สึกเยอเกียอยเยีนยายังไกลนสุนัขก,ก็หอนตั้งแต่ตอนค่ำตลอดแจง้งคนในบ้านที่ใกล้เคียงต่งคนต่งก็กลงกลัวความตายกันตอนนั้นพระก็ชักจะมีราคาขึ้นออนมีแต่ได้มากที่ว่านี้ก็เพราะว่าไม่ใช่พระสงฆ์หรอกนะเพราะว่าตอนนั้นพระชักจะมีราคา แต่ตาลังสีบอกว่าที่ว่าพระมีราคาเนี่ยความจริงไม่ใช่ประสงค์เป็นพระพุทธต่างหากเป็นเพระพุทธเจ้านะที่มีราคามากเพราะอะไรไม่มีใครไปหาซื้อแต่แต่ว่ามีคนสนใจบูชากันมากนี่แหละเขาบอกว่าไอคนจะตายมันยังนึกถึงพระแต่ดีไม่ดีพระบอกว่าพระธงพุทโธวก็มันด่าส่ง แล้ว่าทุกคนมองเห็นความตายใกล้ปลายจมูกเข้ามาทุกทีไอ้ความตายนี่ความจริงมันอยู่ที่ปลายจมูกแข้งขาดขาขาดคอขาดตัวขาดถ้าจมูกยังให้ใจอยู่มันยังไม่ตายมันจะตายจริงๆอยู่ที่จมูกเป็นอันว่าทุกบ้านพายกันบูชาพระอย่างนี้เขาเรียกว่าบูชาพระกันตายนะ การที่บูชาพระนั้นไม่ใช่เคารพในพระพุทธเจ้าเราทำประสงค์นะที่บูชาจริงๆเนี่ยเข,เ,เขาไม่ศรัทธาเรื่มใสหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าตามที่ได้ยินเสียงบางคนบ่นเวลาบูชาออกเสียงดังๆเนะวลาบูชาพระว่าก,นนกันดังนโมตัสสะพระกวัตโตว่ากนันเสียงดังเอาเสียงขับผี จะออกเสียงดังๆมาจะประคุณปุนาปัดเป่าโครคไข้ไข้เจ็บโรครายนี้ให้ออกไปจากบ้านให้พ้นจากเมืองน,นั่นแน่ใช้พระพุทธเจ้าใช้ประธรรมใช้รประสงค์ให้ขับโรคนี่อย่างนี้เขาไม่ได้บูชาบูชาเขาะยอมรับนับถืออย่างนี้เขาเรียกว่าใช้พระเอาพระเป็นทาน แล้วแกก็ออกชื่อคนในบ้านประกาศว่าคนในบ้านนะชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้ยายหมาตามหมูตามแมวแล้วก็วาเจ็บว่าคนในบ้านมีชื่อนี้บ้างมีจํานวนเท่านี้ลงท้ายวา่าแล้วก็ลงทว่า,วาขอพระได้โปรดป้องกันอย่าให้คนนี้ชื่อนี้ต้องตายพระโรคนี้เลยเป็นนว่าที่จุดทูบ นั่นก็ไม่ใช่บูชาพระตามแบบสืว่างั้นนะที่จุดทูปจุดเทียนไม่ใช่บูชาไม่ไม่ใช่บูชาความดีของพระเป็นการจุดทูปจุดเทียนเรียกพระพุทธเจ้ามาใช้ให้เป็นยามป้องกันโรคหรือใช้ให้พระพุทธเจ้าไปขับโรคยามปกตินี่แกก็ไม่บูชานะ ในเรื่องของคนที่เห็นแค่คนอื่นดีตอนที่ตนมีทุกข์อันนี้จริงๆนะเวลาที่เขาไม่มีสตังค์ม่กู้มายืมสตังค์แล้วแม้ยกย่องสรรเสริญน,นะเทิดทูนไปจับบคุณดีอย่างนั้นดีงี่ทุนหัวทุนกล่าวพอได้สตังค์ไปแล้วเวลาไปโทงสตังค์ดีไม่ดีก็ด่าวเลยน,ะนี่นิสัยของคนส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ไอ้คนนี้มันแปลว่ายุง คุยกันต่อไปว่าเรื่องของคนที่เห็นคนอื่นดีก็ต่อที่ตนมีทุกข์พอมีสุขเข้าก็มักจะเลืมกันนี่มันเป็นเรื่องจริงๆไม่ว่าจะถึงคนเลวนะตานนสีว่าอย่างนั้นไอ้คนเลวมีความรู้สึกอย่างนี้มีแต่ความอากตัญญูไม่รู้คนคนสันดานคนเลวสันดานนักบทเลวมันก็เลวเหมือนกันไอ้นักบทมันก็มาจากคน บวชแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําเรื่องพระธรรมวินัยที่จะปฏิบัติ <c oughs> แล้วลืมหมดลืมหมดได้วความเห็นเลวๆของตัวเข้ามาผสมที่ท่านเรียกว่าเดรธีเดรธีปลอมเข้ามาบวชสร้างความเลวทรามในพระพุทธศาสนาเวลานี้มีเยอะ ญาติโยมผู้รับฟังจำไม่ได้นะว่าเวลานี้เดรัถีมีเยอะเข้ามาทำลายพระศาสนาในลีลาต่างๆมีทั้งพระมีทั้งฆราวาสแสดงตนเป็นนักบุญชัดแต่าวางให้ดีนะว่างๆเชี่ยวจะออกเป็นนักคุยกันต่อไปว่าอ้าวมันลืมพระพูมไปทึงไหนนะท่านบอกว่าพอมีความสุขเข้าก็ต่างคนต่างลืมกัน นี่พูดว่าเธอพูดถึงคนเลวไอ้คนอากตันอยู่ไม่รู้จักคนคนตามสืีนะส่วนคนที่ดีนั้นเขาจะต้องมีพรหม,มวิหารสี่เป็นปกติพรหมวิหารสี่คือหนึ่งมีอารมณ์รักสิ่งก,กันและก,กันไม่เกลียดกันสองสองสารซึ่งก,กันและกันหวังในการสงเคราะห์ให้มีสุขสามไม่ชา้าอยาเขาหิงเขาได้ดีพลอยมีความยินดีด้วย แล้วก็ปฏิบัติความดีตามสีอุเบกขาความวางเฉยถ้าเหตุการณ์ใดๆมันเกิดขึ้นเป็นเหตุเกินวิสัยที่เราจะสามารถแก้ไขได้ก็ทําใจเป็นปกติถือว่าเรื่องนี้เป็นธรรมดาของการเกิดต้องประสบอย่างนี้นั่นหมายถึงโลกจะทำแบบราการขึ้นลาบเกิดขึ้นเอา้าก็ตามใจลาบลาบเกิดขึ้นถือว่าธรรมดาเราหามันก็มี อาลาบหมดไปใจก็เฉยเฉยอุเบกขาเขาแว่าเราใช่มันจึงหมดยศเกิดขึ้นก็ถือว่าอายศมันมาได้ด้วยแรงงานของเขาแรงความคิดของความดียศเขาถอดไปก็เฉยเฉยให้เราได้เขาก็ถอดไปความสุขเกิดขึ้นก็ไม่ดีใจเกินไปความทุกข์เกิดขึ้นเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันต้องทุกแบบนี้ถ้าคนเขานินทานเราก็เฉยเขาก็เสิญแล้วก็ไม่ดีใจ เพราะอะไรเพราะว่าเราทรงพรมยานสี่มีเบิกขาเป็นอารมณ์นี่คนดีเขาตั้งตนอยู่แบบนี้นะไม่เป็นตั้งหน้าตั้งตาทําลายความดีเขาพวกคนอื่นอย่างพวกเดลทีเพราะว่าส่วนที่คนดีนั้นมีพรมมหารสี่เป็นปกติคนประเภทนี้เป็นพ่อคนแม่คนทั้งโลก คนที่มีพรมิหารสี่เนี่ยแกทําตนเหมืนก็บพ่อคนแม่คนทั้งโลกเพราะว่าแกรักคนทั้งโลกแกสงสารคนทั้งโลกไม่ช้าใครพอยินดีกับคนที่มีความดีทั้งโลกทั้งโลกและก็จะเหตุสุดส้ายเกิดขึ้นแกก็วางเฉยได้กับคนทั้งโลกหมายความว่าแต่คนทรงพรมิหารสี่ที่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนทั้งโลกก็มีความดี ในหนังสือกล่าวว่าคนประเภทนี้หาได้ยากมากเวลานี้ถึงพวกทรงผ้ากาาวะพัดก็ไม่ค่อยใช้กันไม่ที่ใช้ก็มีที่ไม่ใช้ก็มีอย่าไปเอาสักทุกองค์นะที่ท่านดีก็มีเยอะที่ชั่วก็มีมากเพราะนั้นว่าบอกเวลานี้มันหายากมีน้อยคนนะแต่ว่าสําหรับไอคนอักตอยย่ไม่รู้คนคนเนี่ย และกอบโกยเท่าไรก็ได้มันไม่ได้มองเห็นความดีที่คนดีคนอื่นเขาทำกันเวลานี้ไม่จะคุยฟังเขาพยายามค้นคว้าเรื่องพระพุทธศาสนากันในด้านการปฏิบัติค้นคว้าเรื่องอโนมยิทธิอื่นแด้านที่ไมอยู่ญุยานเวลานี้หลายสิบสำนักพระก็มีครวญก็มีที่ท่านมีความดีถึงอันดับ ที่ท่านบวชข้ามาแล้วท่านเคารพพระพุทธศาสนาจริงๆต่างคนต่างวา้าต่างหาต่างทากันจนคนพบพบจุดที่ปฏิบ,บัติในถึงเทวดาสวรรค์นรกทุกอย่างรู้ได้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเทวดามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงอะไรมีจริงท่านพบกันหมดแต่ว่าเจ้าคนเหลว กลับไปเป็นนามคนที่คนพบว่านั่นมันเป็นโรคอุป,ปาทานน,นั่นมันเป็นโอภาษรเฮ้ยพูดมาได้คำาโอภาษนี่มันเร็วจริงๆไม่มีมันสมองทเลยไอย้คำาอุป,ปาทานก็เหมือนกันมันเร็วชัดชอุป,ปาทานนี่ยเยึดมันม่นถือมั่นอารมณ์มันทรงตัวคิดว่านีตนานนน่ต้องเป็นอย่างนี้นั่นต้องเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่เขาประสบกันมันไม่เจ่ขคอนี่เคยเคยเห็นมาก่อนมันถ้าเป็นคนดีจริงๆนะหลักสุขพุทธศาสนาเนี่ยมีสี่อย่างคือสุขวิปัสสโกปฏิบัติไปแล้วมึดมึดมมมัว,มวไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกเตวิโชเห็นผีเห็นเทวนาเห็นนรกลึกชาติได้ชละพิญโย มีฤทธิ์มีเดชรู้ได้ดีทุกอย่างอย่างวิชาสามปฏิสัมพิทัพปรโตมีความรู้คลุมวิชาสามและวิญญาหกทั้งหมดแล้วก็มีความฉลาดกว่าหลักสูตรแบบนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสอนตั้งแต่เริ่มเรียนนักคำโทก็รู้แล้วพอถึงนักธรเอกก็มีหลักสูตรวิสุทธิมัติก็ต้องรู้ หาได้เป็นบร,ริเรนเป็นบร,ริเรนแปดประโยคก็ที่จะต้องแปลวิสุทธิมรต้องรู้ละเอียดมากขึ้นแต่ถึงประโยคเก้าก็ยนมีธรรมเข้าใจธรรมะมากขึ้นแล้วก็ทําไมไม่ใช้ปัญญาปฏิปทาคุณฟ้าให้มันพบละ่ะมันนั่งว่าคนนั้นว่าคนนี้เขามันจะดีหรือน้องชาย เป็นนว่าอยาแบกง้อมาอดชจบานเลยเวลานี้เด็กๆเขาก็ทําได้ขายขี้หน้าเด็กมันแล้วก็เป็นครวาสโดยนี่ช่วยเตือนนะไม่ได้ว่าอะไรนะเปร็น้นว่าไอ้คนอากตันยูไม่รู้คนคนในตานสีนะด้วยคนที่มีพรมีารสี่เป็นคนที่มีบาร,รมีสูงคำว่าบาร,รมีนี่ก็คือกำลังใจฉะนั้นท่านจะประสงค์พันธุพนในชาตินี้ ก็มีหวังที่ไปได้ไม่ยากแต่คนที่มีพรมิหารสี่ครบถ้วนจริงๆและมันตัดกิเลสได้ชัดตัดกิเลสได้ทุกเพศสิงก็บริสุทธิ์สมาธิลดทรงตัวตัดกิเลสก็ได้ง่ายฉะนั้นคนที่มีพรมิหารสี่จริงๆแล้วก็จะไปนิพพานมันก็เป็นของไม่ยากมีทีที่จะไปไม่ยากจะทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัท มองดูเวลาเส้นตรงสาสนาทีพอดีเป็นนว่าวันนี้ก็ต้องขอร,งระงับวัตีินเทีา,า,านี้ขอลาก่อนขอบรรดาสาวกข้อองค์สมเด็จระญินวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิภาพมนมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจากตัวระพิตรพรชยัยทั้งสี่ระการ มีอายุวันณะสุขพะพระละปฏิพานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี